โอเคนะในวันนี้เรามีกันในเกม Skibidi Tower Defense นะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมาตามหา Godly นะครับ ให้ครบทุกตัวนะฮะ ซึ่ง Godly ที่ผมขาดนะครับ ก็จะมี Ship Cock นะครับ แล้วก็เอ Golden Titan Cameraman นะครับ Secret Agent Titan Clock Woman นะครับ Ship Drill Man นะฮะ ตัวที่ขาดก็จะมีประมาณ 4 ตัว 5 ตัวสี่ใช่นะครับ ตัวที่ขาดก็จะมีประมาณ 5 ตัวนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นเราจะมาตามหาทุกตัวกันด้วย unit ในคลังในตอนนี้นะฮะ ขอล็อก G-Man ไว้ก่อนนะฮะ unit ในคลังเรานะฮะ ใช้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน45 Master และก็อัปเกรด Titan Drill แล้วก็ Pyro เนี่ยผมไปได้มาได้ยังไงนะเดี๋ยวจะเปิดประวัติการ trade ให้ดูนะครับผม เนี้ย อันนี้นะครับ มีน้อง FC ให้มานะฮะ ชื่อ coky_9898 นะครับ ให้เป็น Pyro มานะฮะ ต่อไปครับอันนี้มี FC ให้มาอีกแล้วนะ อีกแล้วเหรอวะ เป็นอัปเกรด Titan Drill Man นะครับ ชื่อ YFXGDUG นะครับ ต่อไปอันนี้ช่างแม่งไว้ก่อนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไป trade ในส่วนของตัว Godly กันเลยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันจะเก็บได้ครบทั้ง 5 ตัวหรือเปล่า มานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในตลาดเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิดมาก็เจอเลย ตัวนี้ Golden Titan Camera นะฮะ อ่ะ เอานี่ไปแลกตัวนี้นะครับ อัปเกรด Titan Drill Man แลกได้ไหม แลกไม่ได้อ่ะ อุ้ยเจอ Secret Agent แล้ว อยากได้ Secret Agent ขอแลก Secret Agent ได้ไหม เราจะใช้ Titan Computer Woman แลกนะครับ Godly No evil bro มึงเอา evil ออกไป No cosmic ไอ้เหี้ยมึงฟังภาษากูออกไหมเนี่ย ชิปคอกมาเลย ลองแลกมาดิจะได้เปล่า อ่ะ ลองสองตัวนี้แลกได้ไหม เพื่อจะได้นะฮะ Godly yes can you add please คุณ add ได้ไหม อ้าว แล้วทำไมกูต้องเป็นฝ่าย add วะ Secret Agent ราคากี่บาท มึงลอกกูไม่ได้ ตัวนี้ราคาสูงกว่าไอเวน ตัวเราราคาสูงกว่านะ บวกเลยบวกเลยมึงจะเลี่ยมกูไม่ได้เว้ย ตัวกูราคาแพง อะไรของมึงเนี่ย ชิปคอกแมนวะทุกคน มีคนเทศมาทุกคน คนเดิมไหมนี่ คนเดิมไหมนี่ มีอะไรเหรอ เชื่อเอาสองตัวมาล่อกลัว อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อะไรได้ไหมประมาณนี้ หรือไม่อ่ะกูบวกตัวนี้ให้อ่ะเอาไหม ที่จริงกูไม่ได้ต้องการสองตัวด้วยซ้ำไอเวน เฮ้ยเอาเหรอ เฮ้ยเขาเอาเหรอวะ เฮ้ย อ้าวเฮียไม่เอาไอเวน นี่จะเป็นข้อเสนอสุดท้ายนะนายจะเลือกเอาหรือไม่เอาก็เรื่องของนายสำหรับชิปคอกแมนนะ แลกได้ไหม Cinema Master กับ ดิวเลยนะเว้ยอ่ะ ลองเอา Cinema Master ไปแลกดูก่อนลองเชิงครับลองเชิงไม่ได้ งั้น Cinema บวกนี้แลกได้ยัง ถ้าแลกยังไม่ได้นะไอเบนให้โอกาสหน่อย กูมีเนี่ย แลกอะไรได้กูมีเนี่ยกูมีคอสมิกเนี่ย เขาบอกราคา200แลกได้ไหม โอ้โหกูอยากแลกมากเลยกูแลกได้ไหมน่ะ คือแต่นะต้องบวกนะ นายบอก90ขาดอีก20นายบอก90อ่ะ นายนี่นายจะมาลอกลวงเราไม่ได้นะ โอ้โหนายตัวก้ำนายไปก็เลยนายนะ อยากได้ Secret Agent นะเว้ย กูอยากได้จริงๆนะเว้ย Secret Agent เนี่ย แต่มันไม่ได้ไง อะ ได้ไหม ได้หรือยังสำหรับ Secret Agent นะฮะ ว่าเราย้ายเซิร์ฟดีไหม ฮะนะวกดิวแมนให้ถึงมันไม่คุ้มก็อยากได้นะ Secret Agent น่ะ เอาไป2ตัว Secret Agent แรกได้ไหม อยากได้ Secret Agent แบบจัดๆแต่ตอนนี้อยากได้จัดๆมาตอนนี้เรามาอยู่กันในอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับผม เซิร์ฟนี้จะมีอะไรหรือเปล่า อะไร Secret Agent ครับอยากได้ Secret Agent โห Secret Agent อันนี้เป็น buff Master ด้วย เกมเมอร์777อ่ะ Master ด้วยนะครับแลกได้ไหม แลกดีไหมวะ เอาไปก่อนนะครับเอาไปก่อน Secret Agent แลกได้ไหม Secret Agent อ่ะเจอตัวนี้ Cinema Master ไป ต้องมีสักดีลหรือว่านี่มันรับกู หรือไม่ก็อาจจะไม่มีเลยนะมันจะไม่มีเลยเหรอวะ ไหนมีตัวอะไรดีๆมั้งวะ นี่อาชีพคอกแมน เนะแลกได้ยังชิปคอกแมนอะ ไม่มีตัวไหนดีๆเลยวะ เราเจอกับตัวนี้อีกแล้ว ไหนลองแลกดิมีใครเทศปะเนี่ย นี่ซีนีมาอันนี้ อันนี้ อันนี้แลกได้ไหม Secret Agent อ่ะ เอาเหรอ เอาเหรอ ไม่เอา แลกอะไรไม่ได้เลยเวนเลย ไม่มีตัวไหนให้แลกเลย Secret Agent นี่ Cinema Master กูยอม สละชีพ Cinema Master กูเลยนะเว้ย มันจะแลกไม่ได้เหรอวะ กูเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว มันแลกไม่ได้เลยทุกคน กูอุตส่าห์ยอมสละชีพขนาดนี้แล้วมึงจะยอมแลกกับกูไหม ต้องยอมแลกแล้วล่ะ อ่ะ ประมาณนี้แลกได้ไหม ต้องมีสักอันแหละว่าให้มันรับกู อัพคอกบวกดิว บวกใน แลกได้ยัง Secret Agent หุยชิปดิวแมนเราก็ยังไม่มีนี่ว่าราคามันเท่าไหร่วะ ราคามันแค่20,000เองทุกคน เอาไอ้นี่แลกได้ก็ได้แล้ว นะ เอาแค่ไพรูแลกก็ได้แล้ว มันดูซิว่าจะแลกได้ไหม แลกได้ไหม แลกได้ไหม สวย ฮะ